ผู้ชมคะยังอยู่กันที่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทางด้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 ตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ด้านบรรเทาสาธารณภัย ของชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนพค 36 ค่ะ พันเอกจักราวิทย์พินิจกิจ รองผู้บังคับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารขออภัยค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ด้านบรรเทาสาธารณภัย ของชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว นพค 36 และติดตามสถานการณ์เหตุอุทกภัยในพื้นที่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ให้ความช่วยเหลือประชาชนก่อนเกิดภัยพิบัติ ให้สามารถเข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ตามนโยบายของรัฐบาล และกองบัญชาการกองทัพไทย ในการสนับสนุนด้านการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะใน 3 อำเภอตอนล่างค่ะ ได้แก่อำเภอแม่เสรียง อำเภอสบเมย จังหวัดขออภัยค่ะ อำเภอแม่ลาน้อย ที่มีความเสี่ยงอุทกภัยจากฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากฉับพลัน
นอกจากนี้ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์การแจ้งเตือนจากพายุฝนฟ้าคะนองจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้สามารถเตรียมกำลังพลเครื่องจักรและยานพาหนะชนิดต่างๆ ตลอดจนชุดกู้ภัยของนพค 36 พร้อมส่งกำลังเข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยได้ทุกพื้นที่ในอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ